ครับต่อไปไปดูเรื่องดาวกัมมะนะฮะดาวกัมมะก็คือดาวการงาน นะฮะ ดาวการงาน ถ้าคุณภาพไม่ดีนะก็คือเป็นประเป็นนิจนะ หรือไปอยู่ในเรือนเสียนะ เรามาดูกันที่เป็นประเป็นนิจก่อน ไปอยู่ในเรือนเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ร่วมกับดาวมฤตยูสถิตกับดาวมันจะอยู่ดวงเดิมนะอันนี้หมายถึงดวงเดิมนะฮะ ก็จะไม่ดีทำให้เรื่องการงานไม่ดี เรื่องการงานไม่ดีในเรื่องอะไรบ้างนะเป็นป่าเป็นนิจก็คือ เรียนหนังสือมาอย่างหนึ่งแต่ต้องไปทำงานอีกอย่างหนึ่งนะฮะ หรือได้งานที่ไม่สำคัญ งานที่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมี เป็นงานน้อยไม่สำคัญนะฮะ ว่างงานแบบว่า บางทีก็ได้มีตำแหน่งอะนะเป็นราชการเป็นอะไรเงี้ยนะแต่ว่างานไม่ค่อยมีงานน้อย วันๆก็ เช้าชานเย็นชานก็คือหายใจลดทิ้งไปไม่ค่อยมีงานนะงานน้อยหรืองานไม่สำคัญไปอยู่ในแผนกที่ไม่ได้รับความสำคัญอะไรนะฮะ อันนี้เรียนมาอย่างทำงานอีกอย่างก็คือไปจบการศึกษาอย่างหนึ่ง เพราะบ้านเรานี่เยอะนะฮะชอบเรียนวุฒิ ชอบนิยมวุฒิการศึกษากันนะนิยมปริญญาก็ไปเรียนอะไรก็ได้แต่ว่าตัวเองทำงานอย่างหนึ่งแต่ว่าไปเอาแค่วุฒินะฮะ ให้วุฒิมันสูงๆตรีโทเอกแต่ว่าไม่ได้ตรงกับที่ทำงานไม่ได้เอาประโยชน์มาใช้ในการทำงานนะฮะ อันนี้คือถ้า เรียนอย่างหนึ่ง อันนี้จงใจนะจงใจก็คงจะไม่เป็นโทษอะไรแต่ว่าไอ้ที่มันไม่จงใจไงคือดวงมันพาไปก็คือ เรียนมาอย่างเงี้ยอยากจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างท่านเนี้ยนะฮะเรียนรัฐศาสตร์ เรียนทหารเรียนรัฐศาสตร์ แต่ไม่ได้ทำงานคือทำไปได้ระยะหนึ่ง แต่ต้องกลายไปเป็นครูอาจารย์แทนนะตอนนี้นะแปลกนะคือดวงดาวพฤหัสเขาดีนะโยกหน้าต่อลัคนาเขาเรียก ก็จะดีเรื่องการศึกษาเรื่องศึกษาหาความรู้ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมค่อนข้างเป็นคนดีอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอ้ตัวหลักๆที่ของเขาคือการที่เขาเรียนมาเป็นทหารเรียนมาเป็น นักรัฐศาสตร์นะฮะ ไม่ได้ทำตรงนั้นคือต้องไปทำตรงอื่นไปสอนเรื่องอื่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นก็ อันนี้อันเกิดมาจากการที่ ดาวศุกร์อันนี้ลัคนาราศีสิงห์นะดาวศุกร์เลข6เนี่ย เป็นดาวกัมมะเรื่องเจ้าเรือนการงาน มีในที่ภาพที่เห็นเนี่ยสีฟ้าที่ลูกศรชี้ไปเนี่ย มีสภาพเป็นนิจนะฮะนิจก็คืออ่อนกำลังตรงข้ามกับอุดนะอ่อนกำลัง แล้วก็มาร่วมกับมฤตยูอีกต่างหากนะ ก็คือทำเสียสองเด้งอ่ะคือเด้งที่เป็นนิจเนี่ย ความหมายของมันคือการงานที่บอกไปแล้วคือเรียนอย่างหนึ่งมาทำงานอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็งานน้อยงานไม่ค่อยสำคัญงานไม่ค่อยหรือบางทีก็ว่างงานด้วยมีช่วงว่างงานไหลเป็นปีๆกว่าจะได้งานใหม่อะไรเงี้ยนานกว่าจะได้งานใหม่ หรือไม่ได้งานเลยก็ เกษียณตั้งแต่ early ตั้งแต่อายุยังไม่มากเช่น55 early และอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ แล้วก็ไปร่วมมฤตยูด้วยก็พลิกผันเลยอยู่ได้ไม่นานอยู่แต่ละที่ได้ไม่นาน อยู่แต่ละที่แล้วก็ ไป อะไรต้องออกต้องลาออกต้องเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆทำนองนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นงานที่ มีปัญหาคนไม่อยากทำเขาเรียกโยนโยนมาให้เราทำ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งปัญหาเยอะเราต้องไปแก้ปัญหา อันนี้ก็เป็นความไม่ดีของดาวนะ แล้วก็ ถ้ามันว่างงานมันสบายอย่างนี้มันก็อาจจะดีก็ได้นะ <laughs> คือมีตำแหน่งได้ไหมงานไม่ค่อยมีอะไรสบายๆหรือสอนหนังสือนี่ก็สบายนะฮะอันนี้ก็อาจจะดีก็ได้คือดีถ้าคนขี้เกียจนะถ้าคนขยันเขาก็ไม่ชอบเขาอยากมีงานทำอยากจะ ทำงานแล้วพัฒนาตัวเองมีตำแหน่งทำให้ก้าวหน้าอะไรทำนี้นะความหมายของในทางที่ดี ของดาวที่เขามีดาวที่ดีๆเช่นอาทิตย์กุมลักษ์เนี่ยเขาอยากจะก้าวหน้าอยากจะมีตำแหน่งอยากจะอะไรมีอำนาจนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ทำก็คือดาว การงานมันเสียมันก็ไม่ได้ทำก็ว่างงานมีวุฒิการศึกษาเยอะ ดูดี แต่ก็ไม่ได้ทำงานที่เป็นประโยชน์อะไรมากนัก นะเพราะดาวการงานมันเสีย คือว่างงาน แต่ในอีกทำนองนิดนึงก็คือถ้า อย่างเงี้ยการงานมันเป็นเสียมันนิดเนี่ย มันอาจจะดีคือถ้าพวกเป็นพวกพระหรือนักบวชเนี่ย คือเขาไม่ได้ทำงานไงเขา จุดประสงค์ก็ต้องการจะพ้นทุกข์ต้องการจะศึกษาธรรมะเพื่อจะพ้นทุกข์ ทางโลกเนี่ย คือทางธรรมเนี่ยเขาก็ ไม่ควรจะทำงานทางโลกอ่ะก็คือไป ศึกษาหาความรู้ทางธรรมแล้วก็หลุดพ้นอะไรทำเขาก็ไม่ได้ทำงานไงคือไม่มีงานทำไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ยก็ อันนี้เป็นความหมายที่ดีทางธรรมนะ เช่นพระเนี่ยพระที่บวชนานๆเนี่ยส่วนใหญ่ดาวการงานอาจจะเป็นนิจแล้วก็ดาวมันไปพ้องมันมีความหมายของดาวศุกร์ด้วยคือดาวศุกร์ที่เป็นนิจเนี่ยก็คือเป็นคนสมถะไม่โลกเยอะนะไม่โลภไม่โลภไม่ใช่เชิงโลภเรื่องของกิเลสเรื่องของโลกีอะไรเนี่ยไม่ค่อยไม่เยอะหรือไม่ค่อยมีเลยอ่ะพูดง่ายๆ เป็นคนที่ไม่โรแมนติกด้วยเป็นคนแบบว่าทื่อๆ ไม่ปรุงแต่งเรื่องความรักความสวยงามอะไรทำนองนี้นะอันนี้ความหมายดาวหกนะแต่ถ้าเป็นความหมายของดาวการงานก็คืองานมันน้อยงานไม่มีงานไม่ตรงกับ ที่จบมาอะไรทำนองนี้นะ อีกอย่างหนึ่งคือไปสมัครงานเนี่ยจะได้ยากไม่ค่อยได้นะ งานเนี่ยจะหายาก ต้องพยายามเยอะหลาย ๆ ที่อ่ะ สมัครหลายที่กว่าจะได้อ่ะอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยไปถือว่านิจเป็นนิจนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมัครหลายที่ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าพอได้แล้วก็ ไปอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ไม่อยากทำไม่ชอบทำอีก <laughs> นี่มันเป็นข้อเสียของดวงดาวจริงๆนะ ไปอยู่ในจุดที่ไม่ชอบไม่อยากทำอะไรอีกวุ่นวายไปหมดเลย อันนี้คือข้อเสียของดาวนะแล้วก็ไม่ได้ร่วมมฤตยูด้วย นะฮะ แต่ถ้าถึงจุดที่ดาวพฤหัสมันมา ทำมุมที่ดีมาเล็งมาทับอะไรก็อาจจะ ทำให้ได้งานเป็นในช่วงนั้นๆนะ แล้วพฤหัสก็ปีเดียวก็จะนะ ก็เป็นช่วงๆไปสรุปก็ไม่ค่อยได้งานไม่มีงานทำหรอกคนนี้นะ แต่ก็มีวุฒิเยอะเรียนหนังสือเพราะว่าดาวอาทิตย์มันดี ก็จะมีวุฒิได้ดาวพฤหัสมันดีก็จะศึกษาหาความรู้ได้ดี แต่ว่าถามว่าได้ทำงานไหมก็ไม่ได้ทำนะฮะ อันนี้นะตามการศึกษาดวงดาวเรื่อง ดาวกัมมะเสียเป็นประเป็นนิจนะก็ตามนี้เลยนะฮะ